สวัสดีค่ะทุกคนคุณครูน้ำฝนเองนะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะจะมาตอบคำถามนะคะเกี่ยวกับวิธีการที่เราขอเงินคืนนะคะใน Play Store นะคะไม่ว่าจะเป็นอขอจากธนาคารเอ่ยนะคะจาก Wallet เอ่ย True Money เอ่ยนะคะGoogle Pay เอ่ยนะคะต่างๆนานาเหล่านี้นะคะจะทำยังไงในกรณีที่ว่าสมมุติว่าเขาหักจากธนาคารไปแล้วนะคะทำการขอเงินคืนไปแล้วนะคะแต่ว่าเงินที่คืนมาเนี่ยมาตกอยู่ที่ Play Store นะคะก็คือไม่สามารถที่จะ ดึงเข้าไปในธนาคารได้นะคะจะมีวิธีการที่เราจะดึงคืนยังไงนะคะ เดี๋ยว
ก่อนอื่นนะคะเราจะเข้าไปดูใน Google Play Store ก่อนนะคะว่าเรานะคะมีแอปไหนบ้างนะคะที่เราต้องชำระเงินหรือว่าแอปไหนบ้างนะคะที่ดึงเงินของเราออกไปนะคะหรือว่าจะมีวิธีการที่เราจะเปลี่ยนนะคะวิธีการชำระหรือว่าวิธีการที่ จะดึงเงินกลับมาจาก Google Pay ได้นะคะ เดี๋ยวเรา ก่อนอื่นเลยให้เรานะคะเปิดแอป Play Store ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะไปที่โปรไฟล์นะคะโปรไฟล์ที่อยู่มุมขวามือนะคะคลิกหนึ่งครั้งนะคะจะเจอแบบนี้เนาะ ก็เขาก็จะแสดงนะคะความเป็นตัวเราเนาะก็จะมีบัญชีของเรานะคะมีการจัดการแอปนะคะข้อเสนอแล้วก็การแจ้งเตือนนะคะการชำระเงินแล้วก็การสมัครบริการนะคะเราจะไปที่ตรงนี้เลยนะคะทุกคนเลือกหัวข้อที่3นะคะการชำระเงินนะคะแล้วก็การสมัครใช้บริการนะคะคลิก1ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะจะเจอหน้าต่างแบบนี้ทั้ง4หัวข้อนะคะหัวข้อหลักๆเลยนะคะที่เราหลายๆคนนะคะประสบปัญหาอยู่เนาะหนึ่งก็คือวิธีการชำระเงินเราเข้าไปดูก็ได้นะคะ ในส่วนของวิธีการชำระเงินนะคะเขาก็จะแสดงให้เราดูหมดเลยนะคะว่า ในการที่เงินของเรานะคะโดนดึงไปเนี่ยคือแอปไหนนะคะตอนนี้แอปที่ของคุณครูน้ำฝนโดนดึงไปนะคะก็จะเป็น Shopee Pay นะคะเขาก็จะแสดง Shopee Pay ขึ้นมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีผูกกับบัญชีธนาคารนะคะตอนนี้ได้ยกเลิกไปแล้วเนาะแต่สำหรับใครนะคะที่เงินนะคะเข้ามาอยู่ใน Google Pay นะคะ ก็ ทำการ ตั้งค่าการชำระเงินเพิ่มนะคะ เขาก็จะพาเราไปนะคะสู่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง มีเสียงเพื่อนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมี ตอนนี้ของคุณครูน้ำฝนก็จะมีแค่ Shopee Pay นะคะ หรือว่า Shopee Pay แค่แอปเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าใครจะเพิ่มวิธีการชำระเงินนะคะ ก็ทำการเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็จะมี เด้งขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วเราก็ทำการบันทึกนะคะ ว่าเราจะเพิ่มวิธีการชำระเงินเป็นแบบใดนะคะ อันนี้ตัวเลือกที่เขาให้เราเลือกก็จะมีเพิ่มบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตนะคะ เพราะว่าของคุณครูน้ำฝนจะไม่มีบัญชีธนาคารนะคะ เพราะว่าเราทำการยกเลิกไปแล้วเนาะ นอกจากว่าเราจะทำการสมัครใหม่โดยผ่าน ธนาคารนะคะ ถึงจะขึ้นตรงนี้เนาะ ทีนี้ ในส่วนของการคืนเงินนะคะ ทีนี้ปัญหาของเราก็คือว่าแอป Shopee Pay เนี่ยดึงเงินของเราไปใช่ไหมคะ ดึงเงินเราไปตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูการสมัครใช้บริการนะคะ มาตรวจสอบตรงนี้เลยนะคะ ของคุณครูน้ำฝนนะคะ โดนดึงไปนะคะ ก็คือแอป Garena นะคะ Free Fire เนาะ ที่โดนดึงไปนะคะ แต่ว่าตอนนั้นไม่แน่ใจว่า เผลอไปกดสมัครอะไรสักอย่างนะคะ แล้วเขาก็ดึงไปนะคะ ทีนี้เขาก็ขึ้นแจ้งตรงนี้นะคะ ตรง Shopee Pay ตรงนี้เขาผูกกับตรงนี้ไว้นะคะ ก็ขึ้นแจ้งตรงนี้เลย เดี๋ยว ขึ้นแจ้งว่าเป็น ขึ้นแจ้งตอนนั้นเป็นบัญชีธนาคารนะคะ บัญชีธนาคารกรุงไทยผูกกับแอป Shopee Pay นะคะ ขึ้นแจ้งว่า ชำระค่าบริการนะคะ เราก็เอ๊ะแปลกใจว่าชำระค่าบริการอะไรนะคะ ก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ของ Shopee Pay นะคะ ในการติดต่อเจ้าหน้าที่นะคะ ทุกคนพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อเจ้าหน้าที่ นะคะของ Shopee Pay นะคะ ตรงนี้นะคะ เราโทรไปเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ทุกคนก็จะได้คุยกับเจ้าหน้าที่นะคะ 02 118 9170 นะคะ เราก็แจ้งปัญหานะคะให้กับเจ้าหน้าที่ ว่า ปัญหาที่พบคืออะไรนะคะ จะให้เจ้าหน้าที่ช่วยในเรื่องใดนะคะ ก็แจ้งไปเลย ของคุณครูฝนแจ้งไปว่าเงินโดนหักไปโดยไม่รู้สาเหตุนะคะ โดยผูกกับบัญชีธนาคารหักไปทั้งหมด 699 บาทนะคะ ก็ ทาง ทางแอป Shopee นะคะ ก็ทำการคืนเงินมาให้เราภายใน 3-7 วันเหมือนคลิปที่ผ่านมาที่เราทำไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าคืนเงินได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาที่รูปไอคอนที่เป็นรูปเรานะคะ แล้วก็ทำการไปที่ประวัติการทำรายการนะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนไปดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือ นี่นะคะทุกคนทำการคืนเงินนะคะ คืนเงินไปแล้วนะคะ 699 บาทนะคะ รายละเอียดตรงนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่ประสบปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ สามารถทำตามขั้นตอนในคลิปได้เลยนะคะ ส่วนในคลิปการขอคืนเงินนะคะ คุณครูน้ำฝนได้ทำไว้ก่อนหน้านั้นแล้วสามารถเลื่อนลงไปดูได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูน้ำฝนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ